ครับก็ร่างกายนะมันจะมีหัวใจตอนบีบกับตอนคลาย ไอตอนบีบเนี่ยความดันตัวบน ส่วนตอนคลายสุดอะความดันตัวล่างนะบีบเลือดนะ แล้วบีบไปไหนบีบผ่านเส้นเลือดใช่ไหมฮะแปลว่าอะไรแปลว่าเส้นเลือดก็มีผล เส้นเลือดถ้าตีบ ถ้ามันหดตัวความดันก็ขึ้นถ้าเส้นเลือดคลายตัวความดันก็ลงนะฮะอะไรบางอย่างที่ทำให้เส้นเลือดหดตัวพวกฮอร์โมนต่างๆพวกอะดรีนาลีนอะไรพวกเนี้ย ทำให้เส้นเลือดหดตัวทำให้ความดันขึ้นได้หรือสภาวะบางอย่างที่ทำให้ เอ่อหลอดเลือดหดตัวก็มีเหมือนกันเช่นแบบตื่นเต้นตกใจอะไรที่กระตุ้นซิมพาเทติกเนาะคุณออกกำลังกายแบบเนี้ยถ้าคุณวัดความดันเนี่ยความดันก็ขึ้นนะฮะ ในทางตรงข้ามถ้าคุณพักผ่อน เอ่อมันพาราซิมพาเทติกนะไอ้พวกนั้นคือสภาวะพักความดันก็จะลงทีนี้มันจะมีโรคหนึ่งที่ กระตุ้นจากการที่คุณเนี่ยไปเจอเสื้อขาวเสื้อขาวที่ผมหมายถึงคือเสื้อหมอเสื้อพยาบาลเสื้ออะไรก็ตามที่อยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ คุณไปเจอปุ๊บความดันคุณชูดล่วงหน้าเลยเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนจิตใต้สำนึกฝังมาว่าอ๋อหมอสภาวะพร้อมสู้ฮะซิมพาเทติกถูกกระตุ้นฮะ อะไรขึ้นฮะความดันฮะ เออเขาเรียก white coat hypertension ฮะไอ้โรคเนี้ยถ้าคุณวัดที่โรงพยาบาลนะความดันจะสูงถล่มทลายเลย แต่ถ้าคุณไปวัดที่บ้านหรือที่อื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะแล้วคุณไม่ได้แบบมีการถูกกระตุ้นซิมพาเทติกนะ มันไม่ขึ้นฮะ ไอ้โรคแบบนี้ฮะไม่ต้องกินยาฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณกินยาความดันเพื่ออะไรเพื่อคุมความดันที่ไหนฮะที่บ้านถูกไหมคุณไม่ได้กะกินยาความดันเพื่อคุมความดันที่โรงพยาบาลใช่ไหมเพราะงั้นถ้าคุณตรวจเจอความดันสูงที่ โรงพยาบาลหรือที่คลินิกหรือที่ไหนก็ตาม สิ่งที่คุณควรจะทำคือไปซื้อเครื่องวัดความดัน แล้วไปวัดที่บ้านฮะ เออเครื่องหนึ่งหลักร้อยอ่ะ เอารุ่นดีๆด้วยเออแล้วก็วัดเวลาไหนดีก็แนะนำเป็นช่วงตื่นนอนตอนเช้าไอ้นั้นอ่ะเพิ่งพักมาไงความดันยังไม่ขึ้นมากแล้วก็ก่อนนอนตอนดึกนะอาบน้ำมาดีๆพักผ่อนมาดีๆ เอ่อก่อนนอนอ่ะวัด ถ้าตอนเช้ากับตอนดึกความดันไม่ได้ขึ้นอย่างที่โรงพยาบาลวัดให้นะ มันต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะที่จริงเกณฑ์ใหม่มันหนึ่งร้อยสามสิบแต่ว่าไร้สาระมันจะให้กินยาบ่อยเกินไปแล้วถ้าวัดแล้วความดันไม่ได้ขึ้นเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะตัวบน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่าง เก้าสิบ นะไอ้แบบนั้นน่ะเขาเรียก white coat hypertension ฮะไม่ต้องกินยาฮะแต่ว่าถ้าวัดที่บ้านแล้วความดันมันขึ้นจริงแบบนั้นน่ะต้องกินยาก็ประมาณนี้เรื่องของ white coat hypertension เจอไม่น้อยเลยนะฮะ คนไข้ที่ผมเจอประมาณสักหนึ่งในสามเลยนะที่เป็นเอ่อ white coat hypertension แล้วพอให้ไปวัดที่บ้านไม่ขึ้น วัด resting บี พี ไอ้ความดันตอนพักฮะวัด home บี พี ตอน ที่บ้านอะแล้วมันไม่ขึ้นเออแปลว่าอะไรแปลว่าไม่กินยาเขาก็ไม่อันตรายฮะ เป็นแค่ white coat ฮะ ประมาณนี้นะ